รับงานวันที่ 3 ครับ วันนี้มีพัสดุมาเพียงแค่ 1 กล่อง นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมบ้างมาอยู่มุมนี้นะครับ พอดีฝั่งด้านหลังผมน้องๆเขา แกะ K7 กันอยู่เดี๋ยว กำลังจะซ่อมงาน K7 กันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวว่าขยับมาตรงนี้นิดนึงเนาะเอามาอยู่กันตรงนี้ดีกว่า ครับอันนี้มีจาก ไหน ขอดูก่อน Home Miner อ๋อนนทบุรีนะครับเป็น S19J Pro Plus นะครับอาการ ทางลูกค้าแจ้งมาว่า ไม่เจอ2ใบนะครับ การ์ดหาย2ใบแต่ว่า จะเกิดจาก อาการอะไรเดี๋ยว มาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอดู เครื่องก่อน แล้วก็ปกติหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าดูจาก กล่องพัสดุแล้วไม่มี การเสียหายตรงไหนนะครับ อันนี้เขาเขียนมาว่า เปลี่ยนพัดลมตัวนี้ เปลี่ยนพัดลมอย่างเดียว มาดูด้วย ก็ แค่นี้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอาขึ้นเทสอีกทีนึงนะครับแล้วก็อัปเดตงาน ตามหน้าเพจได้เลย สวัสดีครับ